อ้าวสวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อกับทีมงานช่างสวดนะครับ เด้อ กะ
ตั้งใจนำ
เฮาก็มีกินเลี้ยงเล็กน้อยครับ หลังเฮ็ดงานเสร็จไปงานหนึ่งครับ แต่ว่าก็เฮ็ดงานมาหลายงานแล้วเฮาก็เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ มื้อนี้ก็เลยมากินเลี้ยงกันจักหน่อย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเฮา นี่ครับ หัวหน้าสวดเฮาก็เลี้ยง เนื้อจุครับมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งหัวหน้าคำตาสวดนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา
ไอ้แม่นสวดสมซื่อครับ
เอ้ย เป็นไดพี่น้อง
เอ้ยคนจะมากินครับกินเนี่ยบักพริก
พริก
เทียละ
พริก พริกที่ใส่
ห้าหกหน่วยเอาโลด
พี่ครับ บักพริกต้องจัวไว้พี่น้องเป็นกิโลก็เบิด
หอมเลยหอมหอมหอมน้ำหอมน้ำ
โอ้
หอมหัวใหญ่พ่อม
มันมีกระเทียมเนาะพี่กระเทียมครับ แต่ว่ามือแรงบ่มีหม่องลงดอกจักสิไปลงใส่ <laughs> มื้อนี้พ่อกับทีมงานใน
น้ำมันใจ
ทีมงานพ่อใหญ่จ้อยบ้านสะอาดครับเพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้สั่งสวดนะครับ มีแต่ผู้บ่าวเด้อครับนี่ทางนี้ก็ได้
มีผู้สาวสองคน
โอ้ <laughs> เนี่ยโสดโสดคือแยกหน้านี่
โสดอยู่ผู้หนึง
โอ้ย่านกว้างแล้วนี่
หันหน้ามาแต่แม่ยาย
เอาครับมาเสียบๆน้ำกัน
มีผู้สาวสองคนเนาะ
อันนี้ครับ บ่าวลุงนะครับ พี่ลุงโสดคือกันพี่น้อง
โสดคือกันเด้อ
เนี่ยบ่าวอัตนนท์ก็อยากโสดได้บาทนี่
สวดตัวบ่สด
<laughs> มาพี่น้องแซ่บน้ำกัน นี่
อ๋อ
ย่างพี่น้อง
โอ้ไก่ตอดออก
ไก่มันตรวจแล้วว่าหั่น
ไอ้ตัวมาถือขี้ดินมั้ง
เกือบแล้วว่ายังงานอยู่หั่น
เอาจะค้ำกันพี่น้อง
ไปก็ย้อนใต้ซ้ายอยู่ อันใดแก้วเจ้าแม่ เอาเหี่ยงเหี่ยง โอ้ถุงกับปุ่นเกือบนึง
เอาอีกแม่
เอาละบ่ โอ้ยบ่บอกเลย
บ่แก่ข้าวนะบ่
บ่พริกบ่พริก
แก่ข้าวคนเนี้ย
ข้าวเนาะ แก่ข้าวเนาะ
นอนเหรอวะ นอนกับคัก พี่กับคัก
ข้าวท่าน ด้วยพริกความพี่น้อง
ใส่แปดหน่วยพุ่น
สุดยอดเลย
เนี่ย
พี่น้อง
เพียงเด้สวงแล้วพี่น้องสาม
มึงอย่าหวังนะ
สี่ตอนเดียวสี่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีเอาอ่ะ
ห้า
ห่วย เอิ้นปอเต็กตึงมาไปถ่าเด้อ
ห่อใบอีเลิศ
เราตัวลูกเคยบ่ได้ก็ได้
ห่อใบอีเลิศ ห่อใบอีเลิศนั่นล่ะ
ติดตามก็ติดตามบ่
แห้งเผ็ดใส่กันครับ
ว่าผักอีเลือด
กระเทียมใส่ไหมลุง
เอาเนื้อใส่
กระเทียม
เทียมใส่
มีหม่องลงบ่ล่ะมื้อแลง
เยี่ยมเยี่ยม
นี่เนี่ยหม่องลงไหม
บ่ใช่ล่ะหม่องลงนี่บ่
นั่นหม่องลงไหมนั่นไหม
ตายมึงเตี้ยมึง
คักหม่องลงนั่น
โอ้พี่บ่
สิบ่ซ้ำกันกับพ่อใหญ่บ่องกับแม่ใหญ่สีนี่บ่
เนี่ย
โม่มาดิ
เอ้ย
กูว่ากูกินเผ็ดกูก็สู้มันบ่ได้แล้วกูยอมแพ้แล้วเดียวเนี่ย
เอาลงยายจ้อย
พอแล้ว
โอ้ยยายจ้อยจงเขา
คักพี่น้อง ปากบ่ได้ หันมาเบิ่งย่างเนื้อกันพี่น้องบัดนี้
โอ้ไก่สวดมัน
ไปมื้อรุ่นเขาเจ้าว่า
นี่สองตอนนี่สุกแล้วมันลงก่อนนี่
พี่ขึ้นเบิดเนาะ
แม่นนี่ล่ะริมนี่ล่ะสุกแล้วซ้ำ
เป็นสวนหมดแล้วนี่กิน
พ่อเนาะโอ้แซ่บ
แม่น โอ้หอมๆพี่น้องมาแล้ว
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ
โอ้นี่แหมๆเลย
ธรรมดาพี่คนเคยกินอากาศก็ดีพร้อมมื้อนี้
ลำไส้ดีซื่อดอก กินลำไส้บ่ดีเบิ่งเนี่ย
เออคักคัก
แต่กินบ่เป็นก็บ่แซ่บ
เอาผู้สาวก็ไปนั่งไก่
ย่านกล้อง
มันคือจังมันขาดกำลังไปจักอย่างหนึ่งสินะ
เขานอนอาทิตย์ถอนจันลาตัวนี้
นี่พี่น้อง
บ่กระปี้กระเป๋า
ทีมงานช่างสวดนี่ล่ะสี่ห้าคนนี่ ติดต่อได้
อันนี้บ่าวหยัง บอกไปได้ไหมลูก
บ่าวลุงครับ
ทีมงานนี่มีแต่พ่อห้างมันก็บอกมันแน่
โอ้ก็อย่าว่าหลาย
มึงจะตอกย้ำกูได้
ผู้บ่าวลูก
บักเอกมาผู้หนึง
บ่าวลูกติด บ่าวลูกติด
บ่าวลูกติด บ่าวลูกติด
อันนี้บ่าวโสดครับนี่ โสดซิ่ง นี่ซอยเนี่ยก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง
เศร้าไปฝนเดี๋ยวนี้
เศร้าแล้วครับ เศร้าแล้ว
ใจปวดแขน
โอ้หอมห่วย
มันบังกล้อง บ่แม่นหยังดอก ไม่แสงบ่ได้ของกล้อง
งานโครงสร้างเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อกันมาได้ สอบถามราคากันได้พี่น้อง ทีมงานคุณภาพ
บ่เฮ็ดฟรีก็เฮ็ดให้
โอ้
มีแนวแลกเปลี่ยน
<laughs>
ว่าไปซั่นตัว
ประตูม่วนน้ำ
ยินบ่ล่ะลุง
ลูกพี่
อันแม่นๆนี่จำไว้ได้บ่ จำบ่นี่
นี่ยังน้อบาดเนาะ
จำยังน้อบ่ยังน้อบาด
ถามว่ายังห้องหั่น
โอ้ น้ำบ่
มึงถามว่ายังลูกพี่กู
ของดี
โอ้ พ่อใหญ่เรา แสดงว่าพ่อใหญ่เราบ่เล่นซื่อว่าปะดึกทิ่มแล้ว
นี่
เดี๋ยวเรามีของเราอยู่ตัวนี้
ทิ่มแล้ว
เอาครับ
บ่มีหยังใดเนาะ บ่ทันเว้าอีหยังอยู่
เอาแล้วบ่
เอาอีกแล้วบ่
บ่แม่นพอแล้วบ่คือหยัง
บ่พอแล้ว ไปเรื่อยๆได้
พูดเลย
เจ้าของอะกินบ่ล่ะ
เออ เนี่ยบรรยากาศข้างนอกอะไร
ถ่ายไปเบิดแล้วไอ้
เรื่อยๆแล้วกูจะไปที่บัดนี้
ไปใส่หั่น
เบิดแล้วบ่เรากินเบิดแล้วบ่ มึงกินให้มันอิ่มซะก่อน
โอ้ย เห็นว่าอิ่มบ่อิ่มไงดิ
เนี่ย เอาพี่น้อง
ต้องไปภาระแล้วก็ทำเสร็จก่อนนี่
ไปเฮ็ดธุระให้มันแล้วก่อน
จังไดก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปนี้ จังไดก็ติดตามทีมงานช่างสวดเด้อครับเด้อ
ครับผม
ทีมงานบ่าวขาดงนี่แหละ
รูปหล่อกว่าหมู่คือผู้ใด
ไผน้อบาดนี้ ไอ้ลุงเท่านั้นแหล้ว
เอ้ย นั่นละ มึงก็แย่งกันได้ไหมเหรอ
<laughs> ก็แย่งแล้ว ทั้งสวดทั้งซิ่งพี่น้อง
เออ
แบบนี้เขินเลยนี่แบบนี้
เดี๋ยวเธอมาหอมแก้มบ้านได้นี่
ต้องการ
บ่เอาดอก มันบ่เป็นมวย
มากประสบการณ์
มักประสบการณ์
เอาพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้พอส่ำนี้แล้ว พี่น้อง พ้อกันใหม่
แม่นคุณยายผิด